เพื่อนๆมาที่ Marketplace แล้วนะคะ ให้เพื่อนๆมาที่ NPC นิโคล่านี้เลยนะ เพื่อนๆก็เข้าไปคุยเลยค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีกับเพื่อนๆชาว Atlantica นะคะ คลิปนี้จะมาแนะนำวิธีการหาหิน upgrade Mercenary เกรด A นะคะ ซึ่งก็คือว่าเป็นหิน multi hued นั่นเองนะคะ จะเป็นยังไงนะ เดี๋ยวเราเข้าไปชมพร้อมกันเลยค่ะ ในส่วนของเกม Atlantica นะคะ ก็จะมีMercenary ที่เราจะต้อง upgrade นะคะ ซึ่งในส่วนนั้นก็จะมี Mercenary เกรด A หลายตัวมากๆเนาะ เพื่อนๆอาจจะมีปัญหาในการหาหินที่จะมา upgrade มือในช่วงเริ่มต้นนะ Multi Hue Jewel นี้ก็จะสุ่มจากกล่องจบหอคอยนะคะ ชั้นที่ 9 11 14 แล้วก็ 15 นะคะ ซึ่งหอคอยเหล่านี้ก็ไม่ได้ยากจนเกินไปนะคะสำหรับ เพื่อนๆที่เริ่มต้นก็สามารถลงหอคอยเหล่านี้ได้เลยเนาะ เพื่อนๆมี 3 ID นำมาปาร์ตี้กันและมารอรับกล่องจบนะคะ เพื่อนๆก็จะได้กล่องสุ่มมากยิ่งขึ้น และโอกาสที่จะได้หินนั้นก็จะเร็วยิ่งขึ้นนะคะ ยังไงเพื่อนๆก็ต้องลองหาวิธีในการลงหอคอยชั้นเหล่านี้ให้ผ่านนะคะ ต่อมาก็คือจะเป็นการ craft นะคะเพื่อนๆ จะเป็นการ craft เอง แล้วก็ item เราก็จะหาจากในเกมเองเนาะ จะเห็นได้ว่านะคะ วัตถุดิบในการ craft หิน Multi Hue Jewel และ Multi Hue Soul Jewel นี้จะมีอยู่ 5 ชนิดนะคะ วัตถุดิบชิ้นแรกนะคะ ให้เพื่อนๆซื้อเอาเลยนะในตลาดนะคะ เพราะว่าราคาไม่สูงจนเกินไปนะ ตอนนี้ก็ตกอยู่ที่ประมาณ 3M ถึง 4M นะคะ เพื่อนๆก็สามารถซื้อได้เลย ถ้าเกิดรีบเรารีบนะคะ ถ้าไม่รีบเพื่อนๆก็ไป craft เองได้เช่นกันนะคะ ซึ่งของ craft ก็จะประมาณนี้เนาะ ในส่วนแรกเราก็ซื้อเอาเลยในตลาดนะคะHeavenly Crystal นะคะ ส่วนนี้คือเราจะหาจากการใช้เหรียญทองนะคะ ไปแลกเอาอยู่ที่ Marketplace นะคะ เพื่อนๆว้าไปที่ Marketplace ได้เลยค่ะ เพื่อนๆมาที่ Marketplace แล้วนะคะ ให้เพื่อนๆมาที่ NPC นิโคล่านี้เลยนะ เพื่อนๆก็เข้าไปคุยเลยค่ะ NPC ท่านนี้จะ มี Heavenly Crystal นะคะ ให้เราแลกโดยใช้เหรียญทองนะคะ จำนวน 5 เหรียญต่อ Heavenly 1 ชิ้นนะคะ เราก็แลกเลยทีละ 1,000 ก้อนก็ได้ อันนี้ก็แล้วแต่เพื่อนๆสะดวกเลยนะคะ อย่างหนึ่งก็จะแลกทีละ 1,000 ก้อน เอาไว้ใช้ craft หิน แล้วก็ไว้ส่ง quest ต่างๆได้เนาะด้วยเหรียญทองนี้หนึ่งจะได้จากการลงหอคอยชั้นที่ 17 นะคะ ลงทุกๆวันเลยนะ เพื่อนๆต้องพยายามลงหอคอยนี้ให้ผ่านนะคะ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็จะเป็นพวก mission ต่างๆนะคะไม่ว่าจะเป็น mission สามก๊ก mission แอฟริกาอะไรเงี้ยเพื่อนก็สามารถลงได้แต่อยากจะแนะนำง่ายๆเลยก็คือหอคอยชั้นที่ 17 นะคะ ต่อมาก็จะเป็นขนนกแล้วก็ช็อกโกแลตนะคะ เพื่อนๆสามารถแลกได้จากที่ เมนู Barter Shop นี่ค่ะ เพื่อนๆมาที่ Barter Shop ตามเมืองต่างๆเลยนะคะ ต่อมาก็จะเป็นขนนกแล้วก็ seed นะคะ สองอย่างนี้เพื่อนๆสามารถหาได้จากเมนู Barter Shop ตามเมืองต่างๆนะคะ เพื่อนๆมาที่ Barter Shop แล้วก็เลือกมาที่ Misc เลยค่ะ เพื่อนๆจะเห็น seed แล้วก็ Phoenix Feather นะคะสองอย่างนี้เพื่อนๆสามารถใช้ Rare Earth Element แลกได้นะคะ Rare Earth Element หนึ่งก็จะได้จากการทุบของเลเวล 150 นะคะ ซึ่งถ้าเกิดว่างๆหนึ่งก็จะทุบของพวกนี้ไว้ แล้วก็จะเอา rare ตรงนี้แหละค่ะเอามาแลกเปลี่ยนเป็น seed แล้วก็ขนนกนะคะเพื่อนๆ ส่วนอัตราการแลกเพื่อนๆก็ดูรายละเอียดในเกมได้เลยนะคะ เมื่อเรามีวัตถุทั้งสี่อย่างแล้วนะคะ อย่างสุดท้ายก็จะเป็นยาขวดดำเนาะ ยานี้ก็เพื่อนๆสามารถซื้อได้ที่ market ได้เลยนะคะ เท่านี้เพื่อนๆก็จะมีวัตถุดิบในการ craft หิน multi hued ได้ในส่วนหนึ่งแล้วนะคะ แต่ถ้าเพื่อนๆสะดวกในการแจ็คหาขนนก แล้วก็ ก้อน seed นี้ก็อันนี้ก็แล้วแต่เพื่อนๆนะคะ เพราะว่าในเกมก็มี drop ให้เช่นกันเนาะถ้าเพื่อนๆอยากจะหาก็ลองไปที่ Game Info มาที่ item ได้นะคะ ดูที่ item ที่เราต้องการจะหาเนาะแล้วก็เลือกตรง monster ข้างล่างนะคะ เพื่อนๆก็สามารถคลิกดูได้ว่า monster ตรงไหน drop item ชนิดนั้นเนาะแต่บอกไว้ก่อนนะคะว่ายากจริงๆค่ะยากมากๆในการที่เราจะ drop item ชนิดนี้นะ ถ้าจะเอาแบบง่ายๆก็ให้เพื่อนๆเปิดกล่อง 150 แล้วก็ทุบเอา rare ค่ะ เอาไปแลกเอาจะง่ายกว่านะคะ สำหรับการหา seed แล้วก็ขนนกเนาะ สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ